สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์พาเดินพาชมครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงหนึ่งครับมีเนื้อที่อยู่50ไร่ครับแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะครับแล้วก็ในราคาต่ำแสนนะในราคาไร่ละ 70,000 บาทครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูภาพมุมสูงแล้วก็ในเรื่องของขอบเขตครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสำหรับภาพมุมสูงสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็มีลักษณะเป็นลักษณะเหมือนตัว L นะครับก็ตามภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้ดูไปนะฮะ ที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลหนองขุ่นครับท่านผู้ชมอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับบอกขายไว้ในราคาไร่ละ 70,000 บาท ถือว่าเป็นข้อเสียของที่ดินแปลงนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมในเรื่องของราคาเราไม่ได้ลดนะครับแต่ในราคาไร่ละ 70,000 บาทเนี่ย เราทั้งพร้อมโอนนะครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่เราทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ทางคนขายทั้งหมดครับ ที่ดินแปลงนี้มีด้วยกันทั้งหมด2โฉนดนะครับท่านผู้ชมแต่รวมกันได้50ไร่1งาน36ตารางวานะครับ นี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศของแปลงที่ดินครับที่ดินของเราแทบจะว่าต้องบอกเลยนะครับว่าแทบจะอยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะฮะแล้วก็มีคลองน้ำด้วยนะครับในสำหรับที่ดินแปลงนี้สวยครับท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งแปลงสำหรับที่ท่านผู้ชมกำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะฮะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ในเรื่องของรายละเอียดนะครับที่ดินติดทรัพย์ครับติดธนาคารอยู่เป็นสหกรณ์นะที่ผมพูดคุยกับทางเจ้าของนะครับติดอยู่ประมาณ 600,000 ครับสามารถถ่ายถอนและพร้อมโอนครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับท่านผู้ชม มีแนวความกว้างตลอดแนวทางสาธารณะเลยครับ200 เมตรแต่เราลงมาจากทางถนนลาดยางเนี่ยลงมานิดเดียวครับแค่50 เมตรส่วนทางด้านในจอของท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นทิศเหนือครับที่ติดกับบ้านคนนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะทางหลังบ้านของคนเนี่ยก็จะเป็นคลองสาธารณะเนี่ยตามภาพที่ผมขึ้นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ 170 เมตรครับที่ติดคลองน้ำนะฮะแล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันออกเนี่ยเป็นบริเวณของท้ายแปลงที่ดินนะครับที่อยู่ในจอของท่านผู้ชมเนี่ย300 เมตรครับแล้วก็ส่วนทางด้านขวามือ ซึ่งทางด้านนี้จะเป็นทางด้านของทิศใต้นะครับ320 เมตรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็คือทำนาปลูกข้าวนะครับสามารถทำนาได้เลยในเรื่องของระบบน้ำเนี่ยที่ดินของเราเนี่ยทางด้านทิศเหนือเนี่ยก็ติดคลองสาธารณะตามภาพที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเนี่ยนะครับ สำหรับที่ดินของเราเนี่ยครับท่านผู้ชม จะให้เช่าก็คุ้มนะเพราะว่าในราคาไร่ละ 70,000 บาทเนี่ยนะครับหรือว่าท่านใดที่ต้องการพื้นที่ทำสวนทำเกษตรเนี่ยแล้วก็ใช้พื้นที่เยอะๆนะผมว่าที่ดินแปลงนี้อยากให้ท่านผู้ชมลองมาดูก่อนละกันนะเผื่อบางทีอาจจะตอบโจทย์กับท่านผู้ชม เพราะว่าสำหรับที่ดินแปลงนี้มีทั้งน้ำประปาไฟฟ้าเนาะแล้วก็มาจากอำเภอวัดสิงห์เนี่ยก็ไม่ไกล สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย30 เมตรครับแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามีแหล่งชุมชนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ห่างจากตัวอำเภอวัดสิงห์เนี่ยแค่ 14 กิโลนะครับแล้วก็ตัวเมืองชัยนาทเนี่ย30 กิโลเท่านั้นครับแล้วสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่จะมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ย220 กิโลเท่านั้นครับ ซึ่งทางด้านขวามือของผมเนี่ยก็มีคลองเหมือนกันเป็นคลองน้ำชื่อคลองน้ำนะที่เท่าที่ผมดูใน Google มานะครับ ก็น้ำทั้งซ้ายทั้งขวาเลยมาจากทางด้านบน พอผมซูม Google ขึ้นไปเนี่ยทางด้านบนเนี่ยมีเหมืองน้ำที่เขาจะปล่อยน้ำลงมา สามารถทำนาได้เลยนะ แต่เราเพิ่งเก็บเกี่ยวไปครับ ลักษณะของดินที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นดินดำนะครับไม่ใช่ดินร่วนปนทรายนะครับเป็นดินเหนียวดินเพาะปลูกของเรานี่แหละครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศของกลางแปลงที่ดินครับซึ่งที่ท่านผู้ชมมองเห็นอยู่ในจอตอนนี้ที่เป็นป่ายูคานะครับซึ่งตรงนั้นนะจะเป็นทางสาธารณะที่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ เป็นดินบดอัดนะที่ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับเนี่ยยาวๆเลย200 เมตรครับแล้วส่วนทางด้านของตรงบ้านคนเนี่ยซึ่งเราจะต่อน้ำประปาไฟฟ้าจากกกเสาไฟตรงนั้นนะท่านผู้ชมตรงนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับซึ่งทิศเหนือของเราเนี่ยก็จะมีคลองน้ำด้วยนะครับตามภาพที่ ได้ดูตามภาพมุมสูงไปนะครับแล้วส่วนทางด้านของ ทิศตะวันออกอันนี้จะยาวๆนะฮะลักษณะของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นแนวประมาณแนวต้นตาลอะไรเนี่ยเนาะแล้วก็ขอบคะนานะครับ แล้วก็ขวามือของแปลงที่ดินที่เราอยู่นะครับตรงนี้เป็นทิศใต้นะฮะแต่ของเราไม่ชนป่านะครับของเราจะเป็นแค่แนว เขาเรียกอะไรนะแนวคะนาเนี่ยขอบคะนาแค่นี้เองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดู เขาเรียกอะไรนะคลองน้ำ เอาละครับท่านผู้ชมผมก็เดินตามแนวคันนาของบริเวณของกลางแปลงที่ดินนะครับ ซึ่งจนมาถึงทิศเหนือของแปลงนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นไฮไลท์สำหรับที่ดินแปลงนี้เลยติดคลองน้ำครับแล้วซึ่งที่ดินตรงนี้ท่านผู้ชมมองเห็นในภาพไหมครับ ตรงนี้ที่ตรง mark สีแดงที่ขึ้น ตรงนี้เป็นประตูน้ำที่สามารถดึงน้ำจากคลองเนี้ยเข้าไปทำสวนทางเกษตรในบริเวณของแปลงที่ดินได้เลยนะครับ แล้วจากตรงนี้จะมองเห็น ชุมชนนะครับ และไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าเพื่อนบ้านอะไรก็ดีเนี่ยนะฮะไม่ไกลด้วยครับท่านผู้ชมแนะนำกันครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ไม่ไกลตัวกรุงเทพเท่าไหร่ 220 โลเท่านั้น แล้วก็ห่างจากตัวอำเภอวัดสิงห์เนี่ยนิดเดียวเองนะครับ10 กว่าโลเนาะประมาณนั้นนะฮะ เป็นไงครับท่านผู้ชมในราคา 70,000 บาท ได้ทั้งน้ำประปาไฟฟ้านะครับ ได้เพื่อนบ้านด้วย แล้วก็ได้คลองน้ำแบบนี้ด้วยครับ นี่ครับแล้วก็หันกลับไปชมบรรยากาศของแปลงที่ดินของเราอีกสักนิดนึงนะฮะ นี่เลยครับตามแนวนี้เลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ สวยครับที่ดินแปลงนี้ย้ำกันอีกสักทีครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองขุ่นครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทเนื้อที่2โฉนดรวมนะครับ50 ไร่1งาน36 ตารางวา เราขายในราคาไร่ละ 70,000 บาทนะครับแต่ราคานี้ไม่สามารถลดได้ แต่เป็นราคาที่พร้อมโอนนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้ดูคลองน้ำอีกสักนิดหนึ่งครับ เนี่ยในขณะที่ที่อื่นเขาแล้งกันไม่มีน้ำแล้วซึ่งที่ดินของเรายังมีน้ำอยู่เลย ซึ่งทางด้านบนของผมที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปว่าทางด้านบนเนี่ยมันมีเขื่อน ไม่ใช่เขื่อนดิเขาเรียกอะไรเหมือนที่กักเก็บน้ำอ่ะซึ่งเขาก็จะปล่อยลงมาให้ทางพื้นที่ทางด้านล่างเนี่ยทำสวนทางเกษตรกันได้ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0661679288 ครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมไว้ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะมีที่ดินราคาต่ำแสนอีกมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกหลายแปลงเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเดินอยู่ บริเวณท้ายแปลงที่ดินนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ดูน้ำด้วย ซึ่งเวลาหน้าน้ำมาท่านผู้ชมคงจะมองเห็น จากในจอนะ น่าจะเยอะมากๆเลยนะเนี่ย นะพูดถึงนะครับ แล้วก็มองเห็นบ้านคนไม่เงียบไม่เหงาฮะ เหมาะสำหรับที่ดินตรงนี้นะฮะที่ท่านใดที่ต้องการที่ดินสักแปลงหนึ่งนะฮะทำโคกหนองนานะครับ หรือว่าให้เขาเช่าก็อย่างที่บอกไปก็คุ้มแล้วนะ ถึงนะครับ นี่เห็นไหมเขาก็ทำนากันเนี่ยครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยในจอเนี่ย อันนี้คือคลองที่เขาขุดต่อไปเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะของแปลงที่ดินเนี่ยทำเป็นคลองไส้ไก่เพราะว่าเรามีคลองสาธารณะติดท้ายแปลงของเราอยู่แล้วอะเราก็ขุดไปขุดตามแบบเขาเนี่ยครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เดินมาซะเหนื่อยเลย ต้องยอมรับเลยครับว่าวันนี้เป็นอากาศร้อนมากๆนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับท่านผู้ชมกับเนื้อที่ 50 ไร่ 1 งานกับอีก 36 ตารางวาในราคาไร่ละ 70,000 บาท ให้กล้องแผนได้เห็นเนี่ยครับคือบรรยากาศท้ายที่นะฮะ ไม่ซื้อไม่ว่าพวกเราอ่ะจริงๆนะครับท่านผู้ชมเอาไว้ทำความรู้จักกันไว้นะครับ แล้วก็ไม่ชอบใจแปลงนี้เดี๋ยวไว้ดูกันแปลงหน้าเนาะพูดถึงนะครับ ดูกันสบายๆครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะแล้วก็ไว้พบกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็คงมีเท่านี้สวัสดีครับ